สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนานะฮะผมจะมาสอนวิธีการทำปี่ด้วยมือเปล่านะครับ ที่ท่านเห็นนะฮะเป็นตอข้าวนะฮะหรือว่าตอฟางที่เราใช้มาจากด้านหลังของผมนะครับ เป็นด้านหน้านะฮะเป็นทุ่งนา อันนั้นคือพระเอกครับ วันนี้เราจะมาทำปี่ด้วยมือเปล่าครับ ไม่ใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ปี่นี้คือเป็นดนตรีอีสานที่ เด็กๆส่วนใหญ่ใช้เล่นนะครับ ตอนเด็กๆคือไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะฮะ นี่เราไม่มีเกี่ยวไม่มีอะไรนะครับ ใช้ปากแทน ร่มเย็นดีครับ บอก นี่คือไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ น่าจะ10 ปีได้ เราได้ปีแล้วครับจอดมาเป่าจอดมาเป่าเร็ว มาเป่าปี มาเป่าปี เอาเป่าจอดมาบ่ดังเลยวะ ไปเนี่ยไปเนี่ย พอแล้วจอดมา